ผมเลยเข้าไปดู
ลุงน้ำเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเหรอ
ไม่อยู่เห็นเขาบอกว่าอยู่ซอยบ้านคุณดารา เขาย้ายไปหมดเลย
แต่ลูกสาวเขาย้ายไปอยู่ใต้นะ
อ๋อเหรอ
ลูกสาวเขาที่ชื่อแพนน่ะย้ายไปอยู่ใต้หมด
อ๋อ โหตอนนั้นผมมาตั้งแต่ลูกเขายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่อยู่มเองอะมัธยม
คนไหนอ่ะคนไหน
นั่นแหละ
น้องแพนเหรอ
ใช่
อันนี้โตไปหมดละ
เมื่อก่อนผมมาเล่นอยู่เนี่ยนะเล่นวอลด้วยกันไง
อืม ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับก๋วยเตี๋ยวลุงน้ำ
ใช่
แคบหมูเขาก็อร่อย
เขาทำกับข้าวอร่อยนะ
แฟนเขาไปขายอยู่ที่ใต้ค่ะ
อ๋อ
พี่ลืมละอยู่ว่าอยู่จังหวัดอะไร
ไม่ได้ติดต่อเขานานไม่ได้แวะมาเลย
รู้จักลูกเขาหรือว่ารู้จักลุงอะคะ
รู้จักลุง
อืม
แต่ลูกเขาว่ารู้จัก แล้วก็หลานใครคนนึงที่ขับวินชื่ออะไรไม่รู้
อื
แล้วก็รู้จักจำชื่อไม่ได้
ม
เมื่อก่อนเขาก็เปิดร้านอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย
เนี่ยเขาเปิดอยู่ติดกับข้างห้องพี่เอื้อมเลย
นั่นแหละ เอาเหรอ
ใช่แล้วเขาก็ย้ายไป
เปิดหลายร้านนะ
อยู่ใต้ ตามไม่ไหวลุงน้ำเปลี่ยนบ่อย
ใช่ พวกย้ายไปเกือบปีแล้วมั้ง เขาชอบทำกับข้าว
อือฮะ อ่าอันนี้ของเรานะ
ครับ
เล็บเราก็คือเหมือนหนามันผิดรูป ปอยเอาผ้าเปียกมาให้แม่หน่อย นิดนึงนะ
นี่หาที่ตัดยากนะ
หรอ แล้วเราเป็นมานานแล้วเหรอคะ
นานแล้วมันตัดมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย
ยังไงเล็บมันก็ต้องยาวออกมา แต่สิ่งสำคัญคือ เราดูแลไม่ให้ข้างเล็บมันเป็นแผล ดู อือหือ คือถ้าเล็บหนูอะผิดรูปอย่างนี้นะ หนูจะต้องแบบคอยตัดความยาวออก อย่าให้มันยาวมาก ถ้าเกิดมันยาวมากมันไปชนไปเตะแล้ว เดี๋ยวหนูเป็นเรื่อง อันนี้นี่คือ เหมือนเล็บมันจะทะลุพี่อันนี้พี่เปิดดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวค่อยเปิดหลังใหม่
เล็บมันหนาเลยตัดยาก
อือฮึ <coughs> เสียวจัง น่าจะใหญ่นะเนี่ย 1 2 3
ยังไม่ถึง มันยาวมันยาว ฝีมือพี่พอ
อืม
คือไม่ต้องอะไรไปลองเลย
ดูชิ้น